คุณกำลังฟัง PodmassPodcast
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Song Talk เพลงนี้มีเล่า รายการที่พาคุณฟังเพลงที่เรารัก พร้อมเรื่องราวของผู้คนที่ชีวิตของเขาเดินไปบนถ้อยคำเดียวกับบทเพลง วันนี้เรามาพร้อมกับบทเพลงตำนานร็อกสตาร์อย่าง Body Slam สักวันฉันจะดีพอ เพลงที่บอกเล่าเสียงในใจของคนตัวเล็กๆ ที่ยังเชื่อว่าแม้จะถูกมองข้ามสักกี่ครั้ง ก็ยังอยากพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า สักวันหนึ่งฉันจะดีพอ และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่เคยถูกมองข้ามว่าไม่แข็งแรงพอ แต่ทุกก้าวชีวิตของเขาเพื่อพิสูจน์ และเขาคนนั้นก็คือสกอตต์แม็กโทมิเนนักฟุตบอลที่วันนี้คือฮีโร่ทั้งหมดของทีมชาติสกอตแลนด์และของสโมสรนาโปลี สกอตเกิดวันที่ 8 ธันวาคม 1996 ที่เมืองแลนคาสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เขามีความสูงถึง 1.9 เมตร แต่สมัยเด็กเขาไม่ได้ตัวใหญ่แบบนี้เลย สกอตเขาได้เข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบ แต่นั่นก็คือปัญหา เขาตัวเล็กกว่าคนอื่น โตช้า และมักถูกโค้ชมองว่า คุณไม่แข็งแรงพอที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และหลายครั้งเขาอาจจะรู้สึกเหมือนท่อนเพลงที่ว่าไม่มีใครเคยเห็นค่า ไม่มีใครเคยห่วงหา แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ เขาซ้อมหนักขึ้นทุกวัน เขารู้ว่าถ้าไม่หยุดฝันวันหนึ่งโอกาสจะมาถึง และในปี 2017 ความพยายามของเขาก็เริ่มเห็นผล โชเซ่ มูรินโญ่ เฮดโค้ชหลักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้น มอบโอกาสให้สกอตเดบิวต์ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนบอลหลายคนอาจไม่รู้จักชื่อเขา แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือ เขาวิ่งไม่หยุด ไล่บอลทุกจังหวะ ทุ่มเทเต็มร้อย จนมูรินโญ่พูดว่าแม็กโทมิเนคือเด็กที่ผมไว้ใจได้เสมอ จากเด็กที่ไม่ดีพอ เขากลายเป็นนักรบที่แฟนบอลปรบมือให้ แต่เส้นทางชีวิตของคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ได้โอกาส แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ บางคนมองว่าเล่นเชิงรับมากเกินไป ไม่หวือหวา บางคนบอกว่าไม่ได้มีพิเศษอะไร และนี่คือการถูกตอกย้ำว่านายยังไม่ดีพอ แต่สกอตเลือกที่จะไม่หนี ทุกคำพูดกลายเป็นเชื้อเพลิงให้เขาพิสูจน์ เหมือนท่อนฮุกของเพลงที่ร้องว่า สักวันฉันจะดีพอ สักวันเธอคงเข้าใจ และวันหนึ่ง สกอตต์แม็กโทมิเนเลือกที่จะสวมเสื้อทีมชาติสกอตแลนด์ แม้จะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้ก็ตาม และนั่นคือเวทีที่เขาเปล่งประกายที่สุดในศึกคัดยูโร 2024 เขากลายเป็นดาวซัลโวของทีม ยิงประตูสำคัญต่อเนื่อง รวมถึง 2 ลูกในเกมที่ชนะสเปนที่กลาสโกว์ โมเมนต์ที่แฟนบอลทั้งสนามร้องชื่อเขา เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อของชาวสกอตแลนด์ จากเด็กที่ไม่มีใครมอง วันนี้เขาคือความหวังของคนทั้งประเทศ และในปี 2024 สกอตต์แม็กโทมิเนเปิดบทบาทใหม่ในชีวิตของเขา ย้ายซบนาโปลี ด้วยราคาตัวราวๆ 25 ล้านยูโร นี่คือเป็นเมืองที่บ้าคลั่งฟุตบอลเหมือนศาสนา สนามเตียโกมาราโดน่าเต็มไปด้วยพลังงาน และเขาก็ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นหน้าใหม่ แต่เขาค่อยๆ กลายเป็นหัวใจหลักของทีม เพียงซีซั่นแรก 2024-2025 เขาลงเล่น 34 นัด ยิงได้ถึง 12 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ พานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอา เขาถูกโหวตให้เป็น MVP ของลีกอิตาลี และหลังจากซีซั่นจบ สกอตต์แม็กโทมิเนได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอล เหมือนเขากลายเป็นครอบครัวเดียวกับเมืองนี้ไปแล้ว จากเด็กที่เคยถูกบอกว่าไม่พอ วันนี้เขาไม่เพียงดีพอ แต่ยังยืนอยู่ในจุดสูงสุดที่แม้แต่ตัวเองอาจไม่เคยฝันถึง เรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมิเนคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของเพลง สักวันฉันจะดีพอของพี่ตูนบอดี้สแลม จากวันที่ไม่มีใครเชื่อ จนถึงวันที่แฟนบอลทั้งประเทศยืนปรบมือให้ จากเด็กผอมๆ ตัวเล็ก จนถึง MVP ของเซเรียอาเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร และสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ อาจจะถูกบอกว่ายังไม่ดีพอ อย่าลืมนะครับ ความพยายามทุกหยาดเหงื่อที่คุณเสียไปกำลังพาคุณเข้าใกล้วันนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะยืนอยู่ตรงนั้น และพูดได้เต็มปากว่า สักวันฉันจะดีพอ และสำหรับวันนี้รายการ Song Talk เพลงนี้มีเล่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และ EP หน้าจะเป็นอะไร จะเป็นแขกรับเชิญคนไหนหรือจะเป็นเรื่องราวของใคร และวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
คุณกำลังฟัง PodmassPodcast.